สวัสดีค่ะ พันไม้ราคาถูกหลากหลายพันธุ์ที่ไร่จอมแสงนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บผลน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรนะคะ เพื่อนๆหลังจากที่เรามาห่อแล้วก็แต่งกิ่ง วันนี้ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ เพื่อนๆดูค่ะเออผลที่เราจะเก็บ ผลที่เราจะต้องเก็บนะคะ เพื่อนๆดูค่ะเอ่อร่องตามันจะสีขาวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะร่องตามจะสีขาวแบบนี้เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยเก็บได้ค่ะ เก็บได้เลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆเออน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรเนี่ย เป็นน้อยหน่าที่ทนแล้งติดดกนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะร่องตามันสีขาวแบบนี้เก็บได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะเก็บไปจำหน่ายนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะร่องตาสีขาวแบบนี้เก็บได้แล้ว เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยแก่แล้วนะคะเออเพื่อนๆคะเออมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรามาตัดแต่งตัดแต่งน้อยหน่านะคะ เพื่อนๆตัดแต่งน้อยหน่าแล้วก็แต่งกระโดง แล้วทีนี้เออหลังจากที่เราแต่งแล้วมันก็จะออกดอกแบบนี้ละค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มันก็จะออกเป็นน้อยหน่ารุ่นต่อไปนะคะ หลังจากที่เราแต่งแบบเนี่ยค่ะ ทั้งใบทั้งผลอะไรมันจะออกที่เป็นก้านแบบนี้ ตอนนั้นที่ว่าเราได้แต่ง น้อยหน่าไปนะคะเพื่อนๆเออน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสองเนี่ยทำการค้าได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นน้อยหน่าที่ออกได้ทุกสภาพอากาศทนแล้งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บ เอ่อน้อยหน่าเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์ก็ทักแชทมาหาแม่ค้าได้นะคะ ที่ไร่จอมแสงของเรามีจำหน่ายน้อยหน่า ทุกสายพันธุ์เลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ